สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธนะคะ หัวข้อนี้คือคำชี้แนะแนะนำนะคะ จากองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูกันว่าองค์พ่อพระพิฆเนศจะมีคำชี้แนะอะไรให้คุณบอกกล่าวแนะนำแบบนี้นะได้หมดเลยนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะไปจนถึง 1-2 เดือนก็อยู่ราวๆนี้นะคะ สั้นๆเนาะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันพุธกันเลยนะคะ ได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนแม่หมอไม่มีแบ่งแยกนะคะ พุธก็คือพุธเนาะมาดูกันเลยนะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันพุธนะคะ มาดูกัน คนที่เกิดวันพุธ โอ้ reflection นะคะ ใบแรกเนาะ สิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกคนที่เกิดวันพุธนะคะ คือในเรื่องของการพิจารณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คิด สิ่งที่พูด หรือสิ่งที่ทำให้ใช้ความคิดนะคะ หรือว่าไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ให้รอบคอบแบบนี้นะคะ มาดูขยายกันนะStrength นะคะ 9 ถ้วย แล้วก็ King of Swords ทุกอย่างต้องใช้ในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบนะคะ ความชัดเจน ความเที่ยงตรง แบบนี้แล้วก็ความเด็ดขาดในการที่จะคิดจะตัดสินใจ จะทำอะไรแบบชิลๆไม่ได้นะคะ แบบผ่านๆไม่ได้ ทำอะไรแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาและใช้ไหวพริบ ให้รอบคอบ เพราะว่ามันเสี่ยง สิ่งที่แม่หมอเห็นนะวันพุธ แม่หมอไม่ทราบว่าคุณกำลังจะคิดหรือจะทำอะไร แต่สิ่งที่เห็นคือ ถ้าไตร่ตรองหรือคิดไม่รอบคอบ มันเสี่ยง มันเจ๊งได้ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะ มันเป็นอันตรายกับคุณได้ เพราะฉะนั้นนะ อย่างที่บอกเลย จะทำอะไรต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ มีเหตุผลที่มากพอ มีความรู้ที่มากพอนะ ไตร่ตรองหรือใช้เวลาและใช้ระยะเวลาการคิดที่มากพอแบบนี้ด้วยนะคะ Acceptance นะคะ คือการได้รับนะ สิ่งที่เห็นเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าคนวันพุธมีโชคแน่นอนนะคะ มีโชคหรือได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้รับรางวัล ได้รับเป็นของมีค่า ได้รับเป็นอาหารการกิน หรือได้รับอะไรความสำเร็จก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่องค์พ่อจะบอกก็คือว่า ให้รู้จักในเรื่องของการพอเนาะอย่าโลภไปกว่านี้ อย่างเช่น สมมุติเขาให้คุณมาแค่นี้อ่ะ แต่คุณต้องการของของเขามากกว่านี้อย่างเงี้ย แล้วก็ไปหยิบของของเขามาเลย อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะคะ อย่าทำแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่องค์พ่อบอกคืออย่าโลภ ถ้าคุณโลภมีความโลภเมื่อไหร่นะคะ คุณจะทำในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรม การที่คุณเอาของเขามากกว่าในสิ่งที่เขาให้มันคือการขโมย นะ มันคือการขโมย มันคือการทำผิดศีลข้อ2แบบนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่องค์พ่อกล่าวชี้แนะตักเตือนนะคะ มาดูขยายกันนะ Queen of Pentacles นะคะ Temperance แล้วก็ Death นะคะ แปลว่าช่วงนี้คุณมีโชคแน่นอนนะ ชาววันพุธมีโชคแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโชคเล็กโชคน้อย อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาบารมีของแต่ละคน บางคนเป็นโชคเล็กๆก็เกี่ยวกับอาหารการกิน แต่บางคนโชคใหญ่หน่อยก็อาจจะได้เป็นรางวัลนะคะ รางวัลจากการทำงานก็ได้นะคะ รางวัลจากความสามารถพิเศษอะไรของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะถูกรางวัลก็ได้แต่จะมากจะน้อยนั้นแล้วแต่วาสนาบารมีนะคะ ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน บางคนก็มีโชคเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่สิ่งที่เห็นคือมันได้เนาะ มันได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของ บางคนสิ่งที่แม่หมอเห็นนะมันมีเรื่องความโลภจริงๆ มันมีเรื่องความไม่พอจริงๆ ถ้าสมมติคุณโลภคุณไม่พอแล้วไม่ปรับปรุงนิสัยจบนะคะ มีเดทขึ้นมา ต่อไปคุณจะไม่ได้สิ่งดีๆแบบนี้อีกเลย นะคะเช่นคนคนนี้เขาให้ของคุณเนี่ยอย่างที่แม่หมอยกตัวอย่างไปอ่ะ แล้วคุณโลภไปเอาของของเขาเพิ่มนะคะ มันคือจบทันทีนะ ต่อไปคุณจะไม่ได้ของจากคนคนนี้อีกเลยนะ จะเป็นแบบนั้นนะ ยกตัวอย่าง แต่ของคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ Priority นะคะ ในเรื่องของการที่คุณจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าในเรื่องของการหาที่พึ่งที่ปรึกษา การหาครูบาอาจารย์ เพื่อบอกกล่าวแนะนำคำสั่งสอนให้คุณเจริญในเรื่องของปัญญา ความรู้ความสามารถหรือการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะมาดูขยายกันไพ่จะบอกอะไร 4 เหรียญ10 ดาบ แล้วก็ Nine of Cups ให้คุณแสวงหาอย่าอยู่เฉยๆนะคะ อย่าคิดว่าในสิ่งที่ทำถูกต้องแล้วดีแล้วนะคะ แล้วจมปักอยู่กับตัวเองไม่เปิดใจรับความรู้อะไรเพิ่มเติมจบเหมือนกันนะคะ มี10 ดาบขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นวันพุธต้องเป็นอะไรสักอย่างนะ องค์พ่อถึงได้มาบอกว่าให้คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนเวลาจะทำอะไรแล้วต้องหาความรู้เพิ่มเติมหรือหาที่พึ่งที่ปรึกษาด้วยนะคะ ไม่งั้นเสี่ยงเนี่ยมันจะต้องอะไรสักอย่างแน่เลย อย่าอยู่กับตัวเอง อย่าใช้ความคิดของตัวเองนะคะ แบบนี้ให้เปิดใจให้มาก เปิดใจให้มากนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการที่จะต้องขอความช่วยเหลือหรือการสร้างสัมพันธไมตรีด้วย มันจะทำให้คุณรอด นะ มันจะทำให้รอดนะคะมาดูกันต่อนะ Empowerment นะแปลว่าคนวันพุธเป็นคนที่เก่งนะคนวันพุธเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองค่อนข้างเยอะมาก ถึงได้มั่นใจไงนะคะ ไม่ขอคำปรึกษาใครแบบนี้ก็ได้นะ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แต่คุณต้องใช้ศักยภาพในตัวเองออกมา แบบนี้นะคะ ใช้พลัง ใช้ความมั่นอกมั่นใจ ว่าคุณจะต้องทำสิ่งนั้นหรือทำหลายๆสิ่งประสบความสำเร็จเอาความดึงความสามารถขึ้นมาเพิ่มขีดศักยภาพของตัวเองนะคะเพิ่มความเชื่อมั่นหรือเพิ่มทักษะเพิ่มความเชี่ยวชาญหมั่นฝึกฝนแบบนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองเนี่ยแล้วมันจะทำให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณจะคิดคุณจะตัดสินใจมากขึ้น แบบนี้นะคะเมื่อคุณทำได้จุดนี้คุณจะมีพลังมากมายมหาศาลเลยทีเดียวแหละในการที่คุณจะทำสิ่งต่างๆได้อย่างประสบความสำเร็จ มาดูต่อนะคะขยายกัน เจ็ดดาบไอ้เจ็ดคทานะคะแล้วไพ่พระแล้วก็หนึ่งคทานะคะ หาที่พึ่งที่ปรึกษาเดี๋ยวนี้นะคะ หาที่พึ่งที่ปรึกษาเดี๋ยวนี้หาคนช่วยแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็พัฒนาความรู้ของตัวเอง นะคะหาครูบาอาจารย์นะหาคนที่มีความรู้ให้อบรมสั่งสอนหรือการเข้าคอร์สอบรมสั่งสอนหรือการไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้เริ่มเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้แบบนี้เป็นต้นแล้วคุณจะฝ่าฟันไปได้ทุกอุปสรรคทุกปัญหาเลยทีเดียวนะคะจะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้เลยมันเหมือนกับการที่คุณต้องสร้างมิติใหม่ให้กับตัวเองสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองด้วย นะคะเริ่มต้นแล้วคุณจะพบกับปาฏิหาริย์ความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มาดูต่อนะคะ Surrender นะคะทำจิตให้สงบหรือว่าปลีกวิเวกบ้างก็ได้นะไปพักผ่อนบ้างบางคนอาจจะไม่ค่อยได้หลับได้นอนเนอะเพลียร่างกายหรือเปล่านะคะบางคนไม่ค่อยได้หลับได้นอนบางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียกับร่างกายหรือจิตใจก็ได้องค์พ่อพระพิฆเนศบอกว่าเบรกสักนิดนึงก็ได้นะพักสักนิดนึงก็ได้นะคะแล้วค่อยมาลุยต่อถ้าใครที่มีอาการเป็นแบบนี้อยู่นะคะเหนื่อยล้าอ่อนแรงแบบนี้ได้หรือบางคนไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการปลีกวิเวกแบบการปฏิบัติวิปัสสนาแบบเคร่งครัดก็ได้อยู่ตามป่าตามเขาแบบนี้นะได้เหมือนกันนะคะ Emperor Queen of Swords แล้วก็เด็กเหรียญนะมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมันมุ่งมั่นมากเกินไปนะบางคนมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะอยากได้อำนาจอยากได้ความยิ่งใหญ่อยากได้ความสำเร็จอยากได้ตำแหน่งสูงๆอยากเป็นผู้บริหารระดับสูงอยากเป็นผู้นำ เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะพักบ้าง มันเหมือนกับว่าตะเกียกตะกายเกินไปจนเหนื่อยล้าบางทีแบบมันอาจจะยังไม่ได้สมความปรารถนาของคุณนะมันทำให้เหนื่อยล้าอ่อนแรงก็พักบ้างนะคะแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาเริ่มใหม่เริ่มจากทีละเล็กทีละน้อยนะคะเริ่มจากปัจจุบันที่มันพอจะเป็นไปได้อะค่อยๆไต่เต้าค่อยๆ ทำอะไรไปแบบนี้เป็นต้นบางคนอยู่กับความเครียดจริงๆนะเครียดอยู่กับงานเครียดอยู่กับการตัดสินใจ นะคะเครียดอยู่กับการที่จะต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างแบบนี้นะคะบางคนเครียดกับความสำเร็จอะความสำเร็จไม่มาเร็วได้ดั่งใจก็เครียดเนี่ยพักผ่อนนะคะหลายๆเรื่องราวที่คุณเจอนะคะ โอ้โห perseverance เจอหนักจริงๆนะคะ บางคนน่ะ บางครั้งอยากทำอะไรที่มันเกินความสามารถ องค์พ่อถึงบอกไงไปเพิ่มขีดความสามารถให้กับตัวเองไปเพิ่ม ศักยภาพความรู้ให้กับตัวเองแบบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการหักงาช้างด้วยมือ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหม แต่คุณก็ยังดันทุลังดื้อรั้น บางคนเป็นแบบนั้นนะคะ จะทำให้ได้จะเอาให้ได้แบบเนี้ย มันต้องใช้ความอดทนที่มาก มันต้องใช้ความแข็งแกร่งที่มาก ประสบการณ์ความรู้ความสามารถต้องแน่น คุณถึงจะผ่านมันไปได้ แล้วก็ความอดทนต้องเกินร้อยอ่ะ มันต้องเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แม่หมอไม่ทราบว่าคุณจะไขว่คว้าเอาอะไรเนาะ เนี่ย โอ้โห สิ่งที่คุณกำลังจะทำบางครั้งมันเป็นการขัดแย้งกับคนอื่น แม้แต่กระทั่งขัดแย้งกับตัวเองก็ได้นะคะ ระวังมันพังเนาะ Tower ขึ้นมานะคะ มันเป็นไปได้ยาก สิ่งที่คุณกำลังจะทำ สิ่งที่คุณกำลังอยากได้อยู่นะตอนนี้บางครั้งมันเกินกำลัง มันเกินความรู้ความสามารถ พักก่อนนะคะ พักก่อน เสริมสร้างศักยภาพตัวเองให้มาก แล้วค่อยกลับมาลุยกันใหม่ เมื่อคิดว่ามั่นใจแล้วอ่ะ แน่แล้วอ่ะ เข้าใจไหม ค่อยกลับมาลุยกันใหม่นะคะ เพราะสิ่งที่เห็นมันอาจจะเกิดความขัดแย้ง เกิด การแข่งแย่งแข่งขัน แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วทุกอย่างมันพัง มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง การตีกัน การขัดแย้งกันขั้นรุนแรงอ่ะ เป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ กว่าจะสำเร็จได้เนี่ย กว่าจะมั่นคงได้ กว่าจะ ประสบความสำเร็จหรือสงบสุขได้นะ ต้องใช้เวลาที่มาก ต้องอดทนที่มากเลยนะคะ คนวันพุธ ดูต่อ Spiritual Quest นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจกับในสิ่งที่ทำนะคะ ถ้าต้องการชัยชนะจริงๆ จะย่อท้อหรือย่อถอย เอ้ย หรือท้อถอยไม่ได้ พักได้แต่ถอยไม่ได้นะ พักได้แต่ถอยไม่ได้นะคะ ต้องเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องมี เป้าหมาย เราต้องวางเป้าหมาย มีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมาย แล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำ ค่อยๆทำอย่างที่บอกนั่นแหละนะค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยทำไปเรื่อยๆ แบบเนี้ยไม่ต้องหยุดแล้วเดี๋ยวชัยชนะมันมาเอง ความสำเร็จมันมาเอง บางคนกำลังมองหาสิ่งที่ใช่ก็ได้นะคะ เดินตามความฝัน ทำตามสิ่งที่ต้องการ แบบนี้ ไม่ว่าจะเลือกทางโลกหรือทางธรรมนะ อันนี้นะคะ ได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน แต่ต้องมุ่งมั่นแล้วอย่าถอยแค่นั้นเอง Judgment Two of Cups แล้วก็ Ten of Wands นะเดี๋ยวทุกๆสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะมันจะฟื้นตัวขึ้นนะวิบากมันเจอแน่นอนแหละนะความหนักความเหนื่อยความเจ็บแค้นอะไรหลายๆอย่างเจอแน่นอน นะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะแต่คุณต้องไม่ทิ้งเป้าหมายไม่ทิ้งจุดมุ่งหมายที่คุณวางไว้หรือความสำเร็จที่คุณวางไว้นะ แล้วหลายๆอย่างจะดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ องค์พ่อบอกคุณอาจจะต้องหากำลังใจ เนาะอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้ที่สามารถมาเป็นกำลังใจมาเป็นคู่ บางคนอาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะ บางคนอาจจำเป็นจะต้องหาหุ้นส่วนมาร่วมกันแบกรับความรับผิดชอบหรือว่ามาช่วยกันทำงานอะไรแบบนี้งานอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยนะคะอาจจะต้องหาหุ้นส่วนเข้ามาจอยแบบนี้ได้นะคะสำหรับคนวันพุธมาดูกันต่อ Sustenance รักตัวเองให้มากๆดูแลใส่ใจตัวเองให้มากๆโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ทานอาหารให้เพียงพอนะคะอย่าไปอดอาหารอะไรที่มันมากเกินไปนะกินให้มีความสุขนะเอาง่ายๆกินให้มีความสุขใส่ใจดูแลตัวเองก่อนเมื่อตัวเองแข็งแรงแข็งแรงทั้งกายแข็งแรงทั้งใจแล้วเนี่ย ก็ ลุยต่อได้แบบนี้นะคะต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะสิ่งที่องค์พ่อบอกคนวันพุธเนาะ2เหรียญ1เหรียญ แล้วก็ Empress โอเคเยี่ยมนะคะ หันกลับ มาใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้านะมันคือพลังงานบวกนั่นเองแหละนะพลังงานบวกมันจะดึงดูดพลังงานบวกมันจะดึงดูดโชคลาภเงินทองความสำเร็จความรุ่งเรือง นะสุดท้ายคุณจะได้ชัยชนะ นะคะ มันต้องทำหลายๆอย่างประกอบกันดูแลตัวเองด้วยรักตัวเองด้วยนะคะงานก็ต้องทำธุรกิจก็ต้องทำทุกอย่างต้องใส่ใจหรือมันต้องไปด้วยกันพร้อมๆกันมันต้องเป็นไปแบบนั้น นะแล้วสุดท้ายจะได้สวมมงกุฎถือคทาในที่สุดนะคะร่ำรวยแล้วก็สุขสบายแบบนี้นะจะเริ่มต้นแห่งความร่ำรวยเลยทีเดียว Guidance นะคะ Guidance หมายถึงในเรื่องของ การอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะแม่หมอจะบอกคนวันพุธว่าคุณเป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะแล้วก็คอยประคับประคองและให้การช่วยเหลือเพียงแค่ตัวคุณเองอะ ต้องขอคำแนะนำอ่อนน้อมเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะให้ท่านช่วยแก้ไข ชี้แนะแนวทางให้แม่หมอบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมนะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะ อีกอย่างหนึ่งถ้ามองลี้ลับหน่อยคนวันพุธมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเยอะด้วยนะคะบางคนชอบไหว้ ไหว้เทพไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะแม่หมอบอกเลยว่า คนองค์ที่คุณไหว้องค์ที่คุณนอบน้อมเข้าหานั่นแหละท่านก็อยู่กับคุณแล้วก็คอยให้คำชี้แนะช่วยเหลือคุณนะคะไกด์ไลน์คุณบางทีมันมาในรูปแบบของลางสังหรณ์มันมาบางทีมันมาในรูปแบบของ อะไรนะ sense อะอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ High Priestess พอพูดถึง sense มาเลยนะคะใบแรกนะคะจริงนะคะบางทีมาในเรื่องของ sense อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการเรียนรู้นะคะถ้ามองแบบทางโลกหน่อยนะคะคือในเรื่องของการเรียนรู้ที่คุณจำเป็นจะต้องเข้าไปเรียนรู้ไปศึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ นะแบบนี้นะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่แม่หมอบอกเป็นในเรื่องของ Sixth Sense ที่คุณจะรู้เองคุณจะแก้ไขปัญหาความมืดมิดความมืดมนได้เอง นะคะบางทีนะอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้ธุรกิจมันเงียบเดินต่อไม่ได้มันนิ่งมันเฉยเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์หรือว่าที่พึ่งที่ปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โอ้โห understanding นะคะให้ใบนี้ลึกซึ้งหน่อยนะทางด้านจิตวิญญาณด้วย สิ่งที่องค์พ่อนะคะจะชี้แนะแนะนำบอกให้กับคนที่เกิดวันพุธก็คือ การรู้จักสังเกตนะการมองอะไรที่ลึกซึ้งให้ใช้ใจมองนะมองลึกเข้าไปถึง ข้างในไม่ว่าจะเป็นในเนื้องาน ในรูปแบบธุรกิจในเกมธุรกิจหรือว่าในคน นะคะมองให้ทะลุปุโป่ง รู้จักใช้การสังเกตนะคะอย่ามองแต่ภายนอก อย่ามองแต่ภายนอกนะคะแล้วก็ บางทีมองเนี่ยคนเรามันมีหลายแง่หลายมุมเนาะอย่าเพิ่งรีบตัดสินด้วยบางทีมองปุ๊บเฮ้ยคนเนี้ยเป็นคนไม่ดีเราก็ตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่คนเรามันก็มีหลายมุมเพราะฉะนั้น ต้องมองให้ลึกซึ้งอะใบนี้คือหมายถึงแบบนั้นเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรต้องเรียนให้ถึงแก่น มันเป็นแบบนั้นนะ เรียนรู้ในเรื่องของคนก็ต้องเรียนให้ถึงแก่นเรียนรู้ในเรื่องของงานก็ต้องเรียนให้ถึงแก่นแบบนี้ มองให้ชัดเจนอ่ะ King of Wands Two of Wands แล้วก็ Nine of Wands นะคะเกี่ยวกับไพ่ไม้เท้าทั้งนั้นเลย ในเรื่องของงานยิ่งถ้าเป็นหัวหน้างานนะยิ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคุณยิ่งต้องใช้ตัวนี้ให้มากเลยคือตาปัญญา มองให้กว้างมองให้ลึกนะทั้งกว้างทั้งลึกอะนะแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นเลยนะคะใช้เหตุใช้ผล มองให้เห็นถึงบุคลิกลักษณะของคนว่าใครอะไรยังไงแบบนี้เป็นต้น นะคะ มาดูกันต่อนะ อีกอย่างนะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะถ้าคนที่ทำธุรกิจเนี่ย มันต้องรู้เขารู้เราด้วยเนาะ มองคือต้องมองเกมออกเอาง่ายๆนะคะถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วย decision ตัดสินใจไพ่นี้นะคะตัดสินใจให้แน่วแน่เด็ดขาดต้องเป็นคนเด็ดขาดอะนะคะ จะคิดจะตัดสินใจอะไรต้องชัดเจนเด็ดขาดมุ่งมั่นเป็นแบบนั้น ก่อนตัดสินใจหาข้อมูลก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจคิดไต่ตรองใช้สตินะ ใช้ความนิ่งตัดสินใจหาข้อมูลหารายละเอียดทุกอย่างดูให้ครบถี่ถ้วนแล้วค่อยตัดสินใจมันจะได้ไม่เกิดการผิดพลาดขึ้นได้ นะ ถ้าคุณมองให้ละเอียด แบบนี้นะคะการตัดสินใจของคุณมันมีอยู่2ด้านจริงๆนะ ตัดสินใจผิดพลาดกับตัดสินใจถูก เนี่ยไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ บางคนก็บอกก็ใช่สิแต่บางคนมันไม่ใช่ไงบางคนตัดสินใจถูกกับตัดสินใจถูกอะเคยเจอไหมบางคนตัดสินใจอะไรก็ผิดอะไปซ้ายก็ผิดไปขวาก็ผิด แต่ของคุณมันจะมี2ด้าน นะคะ ตัดสินใจถูกกับผิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บอกก็คือ ถ้าตัดสินใจผิดคือเจ๊งเลยนะถ้าเป็นธุรกิจนะมันจะเป็นเจ๊งจนเจ็บ <laughs> นะคะคอนเซ็ปต์ของมันก็เป็นแบบนี้ได้นะถ้าตัดสินใจถูกก็คือทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีนะคะมั่นคงนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน มาดูต่อ drive การขับเคลื่อนการไปข้างหน้านะคะ การไปข้างหน้าอย่าหยุดเดี๋ยวแม่หมอเลื่อนไพ่หน่อยนะคะ โอเค การขับเคลื่อนไปข้างหน้าการออกเดินทางได้แล้วทำได้แล้วแบบนี้นะคะถ้าไพ่คุณเป็นเซลล์ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงการออกพบลูกค้านั่นเองที่คุณจำเป็นจะต้องออกพบลูกค้าตลอดเวลาหรือออกพบบ่อยๆแบบนี้นะคะอย่าห่างจากการ ไปพบลูกค้าแบบนี้เป็นต้น มาดูขยายกันไพ่จะบอกอะไรนะ สี่ถ้วย8คทานะคะแล้วก็5ดาบ สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณขี้เบื่อเนาะใช่ไหม ขี้เบื่อขี้เซ็งหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจแบบนี้เป็นต้นนะคะมันเหมือนกับว่า อยู่เฉยๆอ่ะบางทีโอกาสมาควรที่จะรีบคว้าควรที่จะเร็วอ่ะแต่มัน มันไม่ถูกใจหรือไม่ได้ดั่งใจไม่เข้าใจนะมันเป็นอารมณ์นั้นอะอารมณ์แบบ ไม่พอใจ จะเป็นอารมณ์นี้แล้วเป็นทิฐิค่อนข้างสูงด้วยถ้าคุณลดตรงนี้มาได้ก็ดีนะคะถ้าคุณลดตรงนี้มาได้แม่หมอบอกเลยว่างานจะเข้าเยอะงานจะเข้าเยอะการงานจะเจริญก้าวหน้ามากๆจะฟูเลยแหละในเรื่องของการงานแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าเลือกเยอะนะอย่าเลือกเยอะอย่าเอาแต่ใจเยอะบางครั้งอ่ะบางความสำเร็จนะมันไม่ได้มาให้เราตลอดตลอดหรือโอกาสไม่ได้มาให้เราตลอดตลอดต้องรีบคว้าไว้ อ่ะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ